ทางการเล่นคร่าวๆนะครับคร่าวๆเฉพาะคร่าวๆนะครับของ Veronica นะครับ โอ้อะไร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  เออเออ เออ เออ ไล่กูก่อนเลย เออ เอออะไรมึงเนี่ยเอ้ย แคนทีวีแมนนะมึงอะ เดี๋ยว โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สองวัน
เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับอันนี้อันเอ่อตาตาเมื่อกี้กูโดนเอ่อโดนแดกคนแรกเลยนะอ่ะ นี่ครับ skill สเปรย์คือนี่ถ้าเราอยู่ใน hitbox นี้นะครับเราสามารถสไลด์ได้ใช่ไหม ดู แล้วก็ ส่วน skill สามเนี่ยผมว่าเอาเป็นรูปโล่นี่นะครับ เพราะว่านี่อ่ะดูนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น bug อะไรนะครับ ชนได้นะครับ นี่ฮะแต่ กูวิ่งไม่ได้นะครับปัญหาคือกูวิ่งไม่ได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นที่อะไรนะครับ มันวิ่งไม่ได้นะครับแล้วผมก็ไม่รู้วิธีแก้ด้วยสเปรย์กันสเปรย์กันเมื่อกี้ อ๋อ
ลงที่นี่
แล้วก็เอ่อผมไปดูแล้วนะเอ่อเคสมีมี skin ใหม่เพิ่งผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วแต่ว่า มี skin ใหม่อีกไม่ดิมันไม่ใช่ skin ใหม่แต่มันเป็นของวันเอ็กนะครับไมโทนครับซึ่งซึ่ง ปรับใหม่นะปรับใหม่ให้เป็นธีมสีอะไรสักอย่างนึงเนี่ยไมโทนสี่อะไรอย่างงี้นะครับมันปรับใหม่นะส่วนเอ่อเดี๋ยวหาวิธีแก้แป๊บนึงนะ หาวิธีแก้แป๊บ ยังไม่หายอีกโอ๊ยนี่แล้วกูโดนไล่อะไรตอนนี้บักวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยนะครับมันมันไม่รู้มันเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับ
ก็ตาย
มาเอาใหม่นะครับ take สามนะครับ
แค่ถูกหก
take สาม take สามแล้วก็เออ ถ้าถ้าใครไปอ่านตรงเอ่อ
ค่ะ
skill ของ Veronica ก็น่าจะรู้แล้วนะครับคือ Veronica เนี่ยไม่สามารถได้รับ heal จากเอ่อวัตถุอะไรของเอเลียสได้นะครับคือ จะสามารถ heal ได้ก็ต่อเมื่อใช้ skill สี่ของตัวเธอนะครับเพราะ แล้ว skill สี่เนี่ยต้องใช้แบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงขวาบนจอนะนี่เดี๋ยวหยิบ ให้ดูนะนี่ตรงขวาบนจอนะครับ วิธีได้รับเอ่ออันนี้ก็คือกด skill สเก็ตเนี่ยเมื่อกี้เหมือนที่ชนไปเมื่อกี้นะครับชนอัพเข้าไปนะครับมันจะก็จะได้ energy ขึ้นมานะครับไม่ดิมันจะได้เอ่อมันเรียกว่าอะไรแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ วิธีที่สองคือปั่นไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าใครไปอ่านอ่านในคำอธิบายก็น่าจะรู้แล้วนะ ปั่นไฟหนึ่ง stage ก็ได้มาเจ็ดเจ็ดอันนี้นะครับ เจ็ดอะไรเจ็ดเซน
นี่
ใช่ไหม ช่วยหน่อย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  แล้วก็นะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อน ปิดสเปซแป๊บ เพลงเชียร์ทีมไม่ไม่รู้ลิขสิทธิ์เปล่า ไม่น่าลิขสิทธิ์หรอกมั้งเชียร์ทีมอันนี้คงไม่เป็นไรหรอก เชียร์ทีมของของเอ่อ ของไอ้อะไรนะ วันเอ็ก ไม่ลิขสิทธิ์หรอกนะครับ เพราะมันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่วันดี แต่โค้กโค้กน่าใช้ได้อยู่นะครับโค้กน่าใช้ได้ ใช่ไหม แล้วมึงแล้วมึงไปทีวีมึงแจกโค้กได้เนี่ย ครับ คือ อ่ะ
ดู
Veronica เนี่ยไม่สามารถเอ่อรับพิซซ่าของเอเลียนนะครับ
คน
แล้วเลือดเพิ่มได้นะครับ กับเอ่ออันนี้ก็ด้วยนะ med kit ก็ด้วยนะครับ ใช้แล้วเลือดไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหาใช้นะครับ ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะ แล้วก็ผมว่าปรับ อืม broadcast อันนี้อะไรเป็นรูปผีอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ น่าจะสไลด์อ่าถ้าจำไม่ผิดสเก็ตไอ้ลูกผีนี่ มันทะลุมันทะลุ killer หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วิ่งมานะครับ เก็บกัน สไลด์ปุ๊บวิ่ง
อ้า
มานี่กัน แล้วก็นะครับตอน
จุ่มเก
ตอนกดสเก็ตนะครับ สามารถสามารถกดได้นะครับ มันจะ ไอ้เหี้ยสายฟ้าในไง
อันนี้ไหน
โอ้
อืมอืม
คำรามอ่ะ
นะครับ ถ้าถ้าอย่างนี้นะครับเราจูให้ได้ยี่สิบห้าวินะครับ
ราม
เจ็ดสกินใหม่เปิดโอ้ว่า สกินอะไรเหี้ย คนเกย์เป็นนี่ พวกนี้ซื้อตรงไหนวะ
ว่า โอ้กดไม่ โอ้โหอะไรเนี่ย
ยังหมดละนี่ไงหมดละ อ๋อแล้วก็เออนี่คลิปที่เราบอกไปแล้วโอเคไม่เป็นไร
โอ้โหกูว่ายิงได้ตรงมากเลย
ไป นี่นะครับนี่นี่อันนี้คือ skill สี่นะครับ
ฝากลูกเอา ออกเลย
skill สี่นะครับนี่เลือดค่อยๆขึ้นทีละหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราจุกนะครับ เวลาเล่น Veronica แล้วจุกเนี่ยนะครับ พยายามจุกมาอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆ space ที่เราขีดไว้นะ
ยิงคนยิง
ก็ระวังระวัง skill Bloodhunt มันด้วยนะครับ skill แม่ง แล้ว
ไปเลย จะ slash เลย
โอ้ย bug อะไรอีกเนี่ยโอ้
จริง
นะหาวิธีแก้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนะครับเดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้ตอนตาย ตาย เออ นี่ครับแนวทางการเล่นก็ประมาณนี้นะ คือละ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าได้วิธีแก้บั๊กก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็นี่นะครับ อีเวนต์นะครับ ใช้ใช้หน่วยตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ นี่นะครับ ต้องเดินมาตรงนี้นะ เดินมาข้างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคุยกับไอ้ตรงนี้นะครับ เราจะลงไปได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น perk หรืออะไรนะ
รากมะม่วง
แต่ตรงนี้นะครับ นี่ ต้องมาคุยกับไอ้ที่มันนั่งเบียวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ใช้ไอ้ไอ้อะไรเนี่ย
อ่ะหนะ
ไอ้อย่าง
อะไร
ไอ้เซกาฮิอะไรสักอย่างนะครับ ซื้อไอ้พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะมันเพิ่งอัปเดตมานะ
ไงไง ก็เป็นเก็บหนูอันน่ะ
มีของเทสด้วยนะครับ
กวางอ่ะกวางอ่ะ
อ่าผมจะลอง
เจอเก็บอะกวาง
เทสเลสตี
เปิดเหรอ
อ๋อ skin อ๋อ skin ฮาโลวีน skin ฮาโลวีนนะครับ กูจะไม่ทันใส่เลย